ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ในมหาลัยเกษตรกำแพงแสนนะคะ เพื่อนๆนี่จะพาเพื่อนๆมาชมดอกชมพูพันทิพย์นะคะ มามาคราวที่สองรอบที่สองนี้จะไม่โดนแกงนะคะ เพื่อนๆใครที่มาคราวแรกแล้วดอกไม้ไม่ออกนะคะ เดือนกุมภาอันนี้เดือนมีนานะคะ เพื่อนๆวันนี้วันที่สิบสี่นะคะ เพื่อนๆออกแล้วค่ะ นี่เลยออกตลอดเส้นทางเลยนะคะ เพื่อนๆออกตลอดเส้นทางเลยค่ะ สวยไหม แต่ว่าเขาไม่ได้ปิดถนนแล้วนะคะ เพราะว่าเลยกำหนดที่เขาปิดถนนแล้วเนาะเราจะไปเดินตรงกลางก็ระวังนะคะ เพราะว่ามีรถมาเนาะเนี่ยค่ะ สวยๆนะคะเพื่อนๆสวยไหม วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาชมดอกชมพูพันทิพย์นะคะ มานิดหนึ่งตรงกลางนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ สวยๆค่ะ อันนี้ก็ที่ต้นนะคะเพื่อนๆฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อการเกษตรที่เขาทดลองปลูกข้าวนะคะ ฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะถ่ายวนให้เพื่อนๆได้ชมไปเรื่อยๆนะคะ สวยมาก ไปชมกันค่ะ วันหนึ่งนะคะมาขอแก้ตัวนะคะ วันนี้เรามาพาเพื่อนๆมาชมดอกชมพูพันทิพย์ที่มหาลัยเกษตรนะคะ ตอนนี้คืออากาศร้อนมากนะคะเพื่อนๆคืออากาศร้อนมากนะคะ ช่วงเที่ยงเลยนะคะเพื่อนๆเรามาเอ่อเก็บภาพของดอกชมพูพันทิพย์กันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ปิดถนนแล้วกำหนดที่ปิดถนนนะคะ คือ ดอกไม้ไม่ออกนะคะ แต่วันนี้เขาเลิกปิดถนนแล้ว ดอกไม้มาออกช่วงนี้นะคะ เอ่อช่วงนี้เอ่อวันที่เท่าไหร่นะ วันที่สิบสี่นะคะเพื่อนๆวันที่สิบสี่มีนานะคะ ใครผ่านมานะคะ อยู่ช่วงนี้แวะมาได้เลยไม่ผิดหวังนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะ ตลอดเส้นทางเลย นี่คือชมพูพันทิพย์จริงๆนะคะเพื่อนๆไม่ได้แกงนะคะ รอบนี้ รอบนี้ดอกไม้ของเราไม่ได้แกงใครนะคะแบบออกเต็มต้นเลยค่ะ
Then we can live a better day.
Rise from the ashes,
คือร้อนมากนะคะเพื่อนๆแต่ว่าอดใจไม่ไหวนะคะที่จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ
anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
นี่เขาก็ บอกห้ามจอด ตลอดแนวนะคะฝั่งนี้เนาะก็จอดได้อีกฝั่งหนึ่ง
We should be equal, should be living free. All together, one and all.
ยังยังไม่ยังไม่โรยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเพิ่งจะเริ่มออกนะคะ นี่ที่พื้นยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆอันนี้คือรอบสองนะคะ
Better day.
นี่คือรอบสอง รอบแรกออกไปแล้วไม่ออกมากนะคะนี่รอบสองออกเต็มเลย ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะ คะเพื่อนๆแวะมาค่ะ
Deep in the shadow, I know it's hard. Put one foot in front of the other. Ah, far as the echo, where do we start?
สวยมาก
You can discover a million stars.
ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนดีนะคะเพื่อนๆ คือเขาออกกันแบบ
Here in the shadow,
ทุกต้นนะคะเพื่อนๆ
escape.
คือเขาออกกันทุกต้นนะคะ
Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
นี่สวยไหม
Dare to fall to find out what to say.
มันก็จะย้อนย้อนแสงเนาะเพื่อนๆช่วงนี้กำลังเที่ยงเลยนะคะ
No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your
ดอกไม้ออกตลอดแนวเลย ค่ะ
fears and pride.
วันนี้ก็มาเก็บนะคะบรรยากาศ
Stand up beside me, don't you hide.
สวยไหมสวยไหม
We can build a better place
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะ
if we can just find a way.
เอ่ อนาข้าวเนาะ
Then we can live a better day.
นาข้าวของเอ่อ ศูนย์การทดลองของมหาลัยเกษตรนะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
คะเพื่อนๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนหรอกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขากำลังร้อนกันนะคะแต่เย็น
Let's come together, lift your spirit for the war.
เนี้ย เชื่อเลยนะคะว่าแน่นหนานะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่า
We should be equal, should be living free.
ออกกี่วันแล้วนะคะเป็นแบบนี้นะคะน่าจะประมาณสัก
All together, one and all, let's build a dream.
อาทิตย์หนึ่งได้แล้ว เนาะเพราะว่า ต่อยไม่ได้มาทางนี้หลายวันแล้วนะคะเพื่อนๆสวยมากสวยค่ะ ช่วงนี้กำลังเที่ยงแต่ช่วงเย็นเนี่ยแน่นอน คนเยอะแน่นอนนะคะเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมดอกไม้สวยๆดอกชมพูพัดทิพย์ที่มหาลัยเกษตรกำแพงแสนค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะไปแล้วจ้า ตบท้ายกันที่ถนนยูคาลิปตัสจ้า ตรงนี้ร่มรื่นมากนะคะเพราะว่าในร่มนะคะเพื่อนๆ
No more hate.